มาดู3ประสาน MSN มาดูกันที่จังหวะนี้หลุยส์ซัวเรสนิ่มๆมาดูจังหวะต่อมาเบิ้ล1-2ลิโอเนลเมสซี่จี้มาแล้วลิโอเนลไหลมาที่หลุยส์ซัวเรสนิ่มๆมาดูจังหวะต่อมาหลุยส์ซัวเรสหันหลังแทงมาที่เนย์มาร์จูเนียร์แล้วเนย์มาร์เบิ้ลมาที่ลิโอเนลเมสซี่เบิ้ลกลับคืนแล้วจิ้มเข้าไปนิ่มๆมาดูจังหวะต่อมาแล้วไปแล้วครับแล้วแทงออกมาที่เนย์มาร์เลยจังหวะนี้สกิดให้หลุยส์ซัวเรสแปเข้าไปนิ่มๆ
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมารีวิว3สาร MSN นะทุกคนนะวันนี้ก็จะมาสอนอัพตัวหลุยส์ซัวเรสกันด้วยนะทุกคนนะให้มันได้107แบบนี้นะทุกคนนะก็จะมีวิธีการอัพยังไงผมก็จะมาสอนในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ300ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับว่าวิธีการอัพหลุยส์ซัวเรสนั้นจะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยนะทุกคนนะผมก็จะอัพประมาณนี้นะสำหรับหลุยส์ซัวเรสร่างนี้นะก็จะเป็น8 4 11 11 4 แบบนี้นะทุกคนนะก็จะได้ overall อยู่ที่ 99 นะแล้วก็ใส่ booster striker ให้เขานะทุกคนนะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะใส่ striker ให้เขานะทุกคนก็จะบวกพวก ball control พวก finishing แล้วก็เกมรุกแล้วก็ speed ต้นนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะก็มาดูกันเลยครับว่า3ประสาน MSN ของบาร์เซโลนานั้นจะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันในเกมกันได้เลยมาทุกคนค้นหาเจอแล้วนะก็มาดูที่ฝั่งตรงข้ามโอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะแต่งแผนอีกนิดนึงนะก็จะดึงหลุยส์ซัวเรสดึง3ประสานของเราขึ้นไปอีกนะก็จะได้แบบเวลาบุกก็จะได้บุกมันๆนะทุกคนก็จะแต่งออกไปอีกนิดนึงประมาณนี้นะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ก็จะแต่งเพิ่มแค่3กองหน้าของเรานะทุกคนนะก็มาดูฝั่งตรงข้ามอีกทีหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะก็มาดูกันเลยครับว่า3ประสาน MSN ของเรานั้นจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยนะทุกคนนะพร้อมกับหลุยส์ซัวเรสที่มาใหม่ที่ผมตามล่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะพร้อมรีวิวไปในตัวเลยนะทุกคนนะก็จะไม่ได้รีวิวคลิปแยกให้นะทุกคนนะจะเอารวมในคลิปนี้คลิปเดียวเลยเป็น3ประสานแล้วก็รีวิวหลุยส์ซัวเรสไปในตัวนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับหลุยส์ซัวเรสนะก็ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะว่ามันจะโหดหรือเปล่านะสำหรับหลุยส์ซัวเรสนะถ้าใครยังไม่มีวิธีอัพก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปอัพตามกันได้เลยนะทุกคนนะแต่ก่อนอื่นก็ดูให้จบก่อนนะทุกคนนะว่ามันจะโหดแค่ไหนนะก็มาดูกันเลยไปแล้วลิโอเนลเมสซี่จี้มาแล้วปาดมาที่หลุยส์ซัวเรสโอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคนแต่ยังดักได้อยู่แล้วเบิ้ลมาที่หลุยส์ซัวเรสโอ้โห มาแล้วทุกคนลูกแรกนะสำหรับหลุยซัวเรสนะโอ้โห มาแล้วว่ะทุกคน1ประตูนะได้ขึ้นนำเร็วก่อนนะทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะก็มาดูกันต่อเปิดสกอร์ได้แล้วนะสำหรับหลุยซัวเรสตั้งแต่ต้นเกมเลยนะทุกคนก็มาดูกันต่อโอ้โหมีกระตุกเล็กน้อยแต่จังหวะนี้ไปแล้วหลุยซัวเรสชิปโอ้โห เกือบได้วะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยผู้รักษาประตูยังออกมาเร็วนะทุกคนนะโอ้โหเกือบได้แล้วทุกคนเมื่อกี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยโดนฟานไลดักมาได้แต่จังหวะนี้ได้แล้วทุกคน 1-2 จังหวะนี้ไหลออกมาที่ลุดกุลิตนิ่มนิ่มโอ้โห มาแล้วทุกคนเม็ดที่2นะตามมาแบบรวดเร็วทันใจเลยนะทุกคนโอ้โหเป็นจังหวะนี้แอสซิสต์เป็นของหลุยส์ซัวเรสอีกหนึ่งครั้งนะทุกคนนะยิง1จ่าย1แล้วนะทุกคนสำหรับหลุยส์ซัวเรสของเราก็มาดูกันต่อแทงออกมาโอ้โหไม่ทันแน่นอนนะทุกคนเพราะว่าเขาไม่ได้มี speed ที่สูงนะแต่ว่า speed ต้นเขายังเร็วอยู่นะสำหรับหลุยส์ซัวเรสนะทุกคนก็มาดูกันต่อชิปมาที่เนย์มาร์ชิปมาที่หลุยส์ซัวเรสโอ้โหไม่ถึงอยู่ในเมสซี่แล้ว double touch ว่าจะ double touch ปั่นวะทุกคนจังหวะนี้ยังได้อยู่เปิดออกมาเนย์มาโอ้โหไปกดฟิปแฟบเฉยเลยทุกคนว่าจะ double touch นะเมื่อกี้โอ้โหไปแล้วจังหวะนี้รุดฟานิตลอยโอ้โหโคตรเร็วกว่าทุกคนจังหวะนี้ใส่ขวานิ่มนิ่มโอ้โห หายเลยทุกคนโดนสวนกลับทีเดียวนะเมื่อกี้นะไม่ได้ตั้งตัวเลยนะทุกคน โกตีตื้นมาเป็น2ประตูต่อ1 1ประตูต่อ2แล้วนะทุกคนนะก็มาดูกันต่อไม่เป็นไร เรายังโอ้โหยังพูดไม่ทันขาดคำโดนดักแล้วก็สวนกลับอีกแล้วทุกคนดูจังหวะนี้ดักได้ฟิลิปลามไหลออกมาจังหวะนี้ชาบี้เบิ้ล1-2กับเนย์มาร์แล้วแทงลุยส์ซัวเรสแทงมาที่เนย์มาร์ปาดมาแล้วปาดมาที่เมสซี่โอ้โห นึกว่าจะไม่เข้าแล้วทุกคนโอ้โหได้มาคนละ1แล้วนะสำหรับสกอร์รวมนะ3ประตูต่อ1แล้วเหลือแค่เนย์มาร์นะทุกคนที่ยังไม่ได้ยิงว่ะทุกคนมาตอนนี้3ประสานของเราขาดแค่เนย์มาร์ตัวเดียวนะที่ยังไม่ได้ยิงนะตอนนี้จังหวะนี้ยังไงโอ้โหไม่เล่นแล้วทุกคนจังหวะนี้ไม่เล่นแต่เรายังแย่งบอลไม่ได้เลยทุกคนจังหวะนี้เนย์มาร์หันหลังส่งโอ้โห รีบไปหน่อยนะเขาก็ กลับมาแล้วนะทุกคนนะโอ้โหเกือบได้ส้มหล่นไปนะแต่จังหวะนี้เบิ้ลหนึ่งจังหวะนี้รอหลุยส์ซัวเรสรอแล้วหาช่องไหลออกมาเบิ้ลมาที่เมสซี่พลิกโอ้โหว่าจะพลิกเข้าในแล้วปั่นนะทุกคนเมื่อกี้จังหวะนี้เนย์มาร์โอ้โห double touch หลบไปดื้อๆเลยทุกคนจังหวะนี้แทงมาเบิ้ลมา1-2 double touch แล้วยิงโอ้โห โอ้โหเขานึกว่าเขาจะแทงให้นะทุกคนนะถ้าเขาไม่ double touch ยิงเมื่อกี้ถ้าเขาแทงนะโอ้โห หลุดแน่นอนนะทุกคนผมนึกว่าเขาจะส่งนะเมื่อกี้นะ แต่เขา double touch ยิงเลยว่ะก็เป็นเรื่องที่ดีของทีมเราไปนะทุกคนไม่โดนแทงแล้วหลุดเลยนะมาจังหวะนี้เนย์มาแล้วสับขาหลอกเข้าในวันนี้ไหลลงมาที่ชาบี้ไม่ทันแล้วจังหวะนี้ยังได้อยู่เนย์มา double touch แล้วป่านิ่มนิ่มโอ้โห มาแล้วทุกคน3ประสาน9 10 11 MSN นะทุกคนโอ้โหถือว่าสวยเลยนะทุกคนนะเมื่อกี้นะ double touch แล้วปั่นโค้งๆเลยก็ถือว่าเป็นลูกที่สวยงามมากๆไปแล้วจังหวะนี้ยังไงสวนกลับเนย์มา ไหลเข้ากลางมาจังหวะนี้ตอกส้นมายังไงลุดฟานิตลอยโดนดักแล้วเคลียร์ไปก่อนโอ้โหเคลียร์ไม่พ้นทุกคนจังหวะนี้ไหลมาแล้วหลอกไปหนึ่งทีแล้วใส่ขวานิ่มนิ่มโอ้โห ทุกคนโอ้โหโคตรสวยลูกนี้โอ้โหหลอกแอดซะหัวปักหัวปั๊มเลยนะทุกคนนะเมื่อกี้นะไม่นึกว่าเขาจะใช้สเต็ปแล้วก็ยิงแบบนี้นะทุกคนโอ้โห สวยมากๆนะลูกนี้นะถ้าสวยแอดก็ว่าสวยนะทุกคนโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยว่ะเขาหยามเราเกินไปแล้วทุกคนเราต้องยิงเขาหน่อยซะแล้วนะมาโอ้โหจะหมดเวลาแล้วทุกคนพอแทงมาก็หมดเวลาสำหรับครึ่งเวลาแรกนะทุกคนนะก็มาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะผมก็จะไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเราจะมารีวิวแค่3ประสานนะก็จะไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรมากมายเลยนะก็มาดูต่อกันครึ่งเวลาหลังตอนนี้ก็4ประตูต่อ2นะทุกคนมาไม่รู้ว่าจะมีสกอร์เพิ่มอะไรเพิ่มหรือเปล่าหรือว่าเขาจะพลิกนรกเราเป็น5ประตูต่อ4ก็ไม่รู้นะทุกคนเหมือนแมนยูนะก็มา ดูจังหวะนี้แทงมาลิโอเนลเมสซี่แทงมาโอ้โหหลุดเลยทุกคนจังหวะนี้ยังเซฟซ้ำนิ่มนิ่มโอ้โห ได้ลูกซ้ำเข้าไปนะทุกคนนะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะโอ้โหโดนยิงไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เป็น3ประตูต่อ4แล้วนะมาทุกคนเมื่อกี้ผมไม่ค่อยได้กดดักเลยนะเดี๋ยวผมจะกลับมากดดักแล้วแต่จังหวะนี้ไปแล้วนี่มาไหลออกมาที่เมสซี่ โอ้โห มาแล้วทุกคนมาแล้ว3ประสานของเราถือว่าต่อบอลกันได้ดีนะทุกคนเล่นแค่3ตัวก็พอนะสำหรับเกมรุกของเรานะเอาแค่รุดกุลิตมาแบบประคองเฉยๆนะทุกคนสำหรับเอ็มเว็บนะมาดูกันต่อดูจังหวะนี้ทุกคนไหลออกมาที่หลุยส์ซัวเรสจังหวะนี้กระชากกระชากแล้วม้วนหนีหนีแล้วไหลออกมาโอ้โหช้าไปนิดนึงว่ะทุกคนวันนี้เขาแทงอีกแล้วว่ะทุกคนโอ้โห เกือบไปแล้วว่ะ คืนไปก่อนคืนไปก่อนเดี๋ยวเขาจะฉกเราไปยิงนะ ก็มาชิปมาโอ้โหสวยแล้วจังหวะนี้เบิ้ลมายังดักได้อยู่มาได้เวลาเอาจริงแล้วนะทุกคนดูเบิ้ล1 2แล้วไหลมาโอ้โหไปแล้วหลุยส์ซัวเรสมีความเร็วแล้วใส่ซ้ายนิ่มนิ่มโอ้โห
โคตรคมว่ะทุกคนโอ้โหจังหวะนี้แทงทีเดียวแล้วหลุดเลยนะทุกคนนะสำหรับเนย์มาร์แทงให้ลุยซัวเรสนะเมื่อกี้นะโอ้โห ถือว่าโหดมากๆนะทุกคนมาดักได้อีกแล้วจังหวะนี้ เมสซี่ม้วนไปม้วนมาไหลเข้ากลางเบิ้ลมา1จังหวะนี้2แล้วชิปมาไม่ถึงเนย์มาร์อีกครั้งหนึ่งทุกคนชาบี้โขกไว้อย่างวันนี้โอ้โหลุยซัวเรสทำอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นะก็มาที่ลุยซัวเรสอีกครั้งแล้วชิปออกมาที่วิลเนเมสซี่ยาวเป็นนิดนึงทุกคนก็ยังไม่ออกโอ้โหน่าจะปล่อยออกนะทุกคนเมื่อกี้นะก็โดนเขาดื้อๆเลยว่ะนี่ไงล่ะยังดักได้อยู่ออกมาที่ ส่งไม่ดีทุกคนจังหวะเมื่อกี้แต่ก็ยังดักได้อยู่นะมา ออกมาที่ริวเนเมซี่ fake shot ทั้งที่ไหลเข้ามาแล้วเบิ้ลออกมาที่ตุลามชิปมาที่หลุยซัวเรสโอ้โห โขกจอๆนะทุกคนนะเมื่อกี้นะโอ้โหแต่มันแบบลึกเกินไปอ่ะทุกคนมันก็เลยแบบไม่ตรงประตูนะเมื่อกี้นะ ก็มาดูกันต่อยังไง เบิ้ล one two หรือเปล่าโอ้โหยกมาก็โขกไว้อย่าปล่อยออกหลังโอ้โหออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็น่าจะติด ฝั่งเรานะเมื่อกี้นะที่ขึ้นเทคมงแล้วก็ออกหลังไปนะทุกคนก็มาป้องกันลูกเต็มมุมของเขาเปิดมาลูกนี้ก็โขกไว้โอ้โหชนเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนเพื่อนจังหวะนี้แหละส่วนกับเร็วบังไว้ก่อนลุยซัวเรสบังแล้วแทงโอ้โหอีนิดเดียวทุกคนติดฟานได้วะฟานได้ขายาวเกินไปนะเมื่อกี้นะจังหวะนี้ยังไงเนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาไหลออกมาซ้ายโดนดักที่ตุลามแทงเร็วแล้วลิโอเนลเมสซี่หันหลังแทงอีกหนึ่งครั้งแล้วไหลออกมาที่ลุดกุลิตคืนมาที่ลุยซัวเรสจังหวะนี้แต่หนึ่งทีแล้วใส่ขวานิ่มนิ่มโอ้โห โคตรคมทุกคนโอ้โหลุยซัวเรสอีกครั้งหนึ่งว่ะทุกคนโอ้โหถ้าใครอยากอัพตามนี่ก็ไปอัพได้เลยนะทุกคนนะสำหรับลุยซัวเรสล่างนี้นะโอ้โหถือว่าโหดมากๆนะทุกคนนะมาสามประสานของเราเบิ้ล1ทีแล้ว2ที3ทีมาอีกแล้วทุกคนจังหวะนี้เนมาแล้วไหลมาที่ดิวเนลเมซี่ โอ้โห มาแล้วทุกคนประตูที่8ของเรานะโอ้โหแป๊บเดียวมาที่8ประตูต่อ3แล้วนะทุกคนนะสำหรับ3ประสานกองหน้าของเราไม่รู้ว่าจะมีลูกที่9ต่อหรือเปล่านะแต่ก็เวลาก็จะใกล้หมดแล้วทุกคนจังหวะนี้ fake shot ไม่ยิงก็โดนสวนกลับโอ้โหตอนนี้เขาพับสนามบุกของเราขึ้น double touch แล้วใส่ขวาเบาเกินไปทุกคนมาจังหวะนี้สวนกลับอีกครั้งหนึ่งจะมีหรือเปล่าลูกที่9ลุยส์ซัวเรสโขกไม่โดนทุกคนจังหวะนี้โดนสวนแล้วลิโอเนลเมสซี่โดนดักแล้วคานาวาโรแทงมาที่เนย์มาร์เบิ้ลมากุลิตเบิ้ลหนึ่งทีแล้วแทงมาที่ลุยซัวเรสอีกหนึ่งครั้งกระชากกระชากแล้วใส่ขวานิ่มนิ่มโอ้โห
ไม่รู้ว่ากดไปกี่เม็ดแล้วนะทุกคนนะสำหรับหลุยซัวเรสนะทุกคนโอ้โห โคตรโหดว่ะทุกคนสำหรับหลุยซัวเรสร่างนี้นะก็3ประสานของเราก็โหดด้วยนะทุกคนเพราะว่าต่อบอลกันทำเกมกันได้ดีมากๆดูจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหไปแล้วจังหวะนี้เนมาแล้วเนมาสับขาหลอกแล้วปั่นโอ้โหช้าไปนิดนึงนะทุกคนเมื่อกี้นะมายังได้อยู่จังหวะนี้โอ้โหหมดเวลาเกือบได้มาประตูที่10นะทุกคนโอ้โหถ้าเนมาใจกว้างอีกนิดนึงนี่ได้เลยนะทุกคนเมื่อกี้นะก็จะ ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะสำหรับ3ประสานของเรานะก็รีวิวหลุยส์ซัวเรสไปในตัวได้เลยนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะก็จะได้เรตติ้งอยู่ประมาณ 8.5 นะทุกคนนะถือว่าโหดมากๆนะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ